สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพิมพ์แบบภงด1แบบ Export ไฟล์นะคะ จะอยู่ที่โฟลเดอร์รายงานติดต่อข้างนอกนะคะ ภายใต้หัวข้อ Export ข้อมูลค่ะ ชื่อว่า Export ข้อมูลภงด1นำส่งสรรพากรนะคะ แล้ววันคลิกเข้าไปเลยค่ะ ใส่ช่วงเดือนให้ถูกต้องนะคะ ช่วงเดือนและพศ จากนั้นใส่วันที่จ่ายเงินในวันที่ 28 02 2558 นะคะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคเลยค่ะ โปรแกรมจะแจ้งว่าจะทำไฟล์ไว้ที่ C Program Files smartbit.win smtff โฟลเดอร์ pnd1.txt นะคะ เราจะต้องจำว่าเราจะทำโฟลเดอร์ไว้เก็บ เราจะต้องจำว่าโปรแกรมจัดทำไฟล์ไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะคะ คลิกโอเคเลยค่ะ จากนั้นเราจะไปดูว่าโปรแกรมเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนกันนะคะ ไปที่ไดรฟ์ C นะคะ โปรแกรมโฟลเดอร์ Program Files นะคะ มาที่โปรแกรม smartbit.win นะคะโฟลเดอร์ smtff นะคะดับเบิลคลิกเลยค่ะ ไฟล์ชื่อ pnd1 นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ เราจะเห็นว่ามีอยู่ 3 รายการนะคะ รายการที่ 1 คือนางสาวสุขใจเก่งมาก เลขที่ผู้เสียภาษีคือ 1234567890123 นะคะ ที่อยู่คือลาดพร้าวกทม นะคะ เงินได้คือ 50,000 บาท และเสียภาษีอยู่ 2,929 บาท.25 สตางค์นะคะ จากนี้เราก็ครบถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็กดปุ่มโค้ดออกเลยค่ะ จากนั้นกลับมาที่โปรแกรมนะคะ เราทำการ Export ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่ม Cancel ออกเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ Export ข้อมูลภงด1นำส่งสรรพากรเสร็จสิ้นแล้วนะคะ